สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันสิริกรมณีรินทร์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยประจำสัปดาห์นี้ ด้วยเรื่องราวของการสร้างสรรค์นวนิยายซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งกำลังดังระเบิดนะคะไปที่ไหนที่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเว้าอีสานบ้างมีเสียงพูดถึงท่านหญิงคุณชายต่างๆบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณชายธราธรปวรรุตพุทธิพัฒน์ แล้วก็มาถึงรัชชานนท์แล้วก็เข้าสู่ น้องเล็กสุดท้ายคือคุณชายรณพีเนี่ยได้ยินแต่เสียงชื่นชมทำให้คนไทยมีความสุขกันทั่วหน้ากันไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหรือวัยใดๆก็ตาม วันนี้ดิฉันก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากนักเขียนท่านหนึ่งผู้รังสรรค์นวนิยาย หนึ่งตอนในชุดดังกล่าวซึ่งหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงจำได้นะคะได้รับเกียรติจากคุณซ่อนกลิ่นผู้เขียนคุณชายรัชชานนท์ซึ่งทำให้ภาษาอีสานนั้นเป็นภาษาที่มีเสน่ห์อย่างยิ่งวันนี้นะคะจะเป็นใครนะคะนั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะคุณทิพยวลัยสุพรรณวณิชนะคะ ทายสิคะว่าใครคุณแพรณัฐผู้เขียนคุณชายรณพีค่ะสวัสดีค่ะน้องแพรณัฐ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกน้องแพรค่ะนักเขียนของเราสวยไหมคะ สามารถที่จะเป็นนางเอกคุณชายรณพีได้เลยนะคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ค่ะเพราะว่าคุณแม่น้องแพรนั้นในสมัยที่ดิฉันเป็นนักเรียนเนี่ยจำได้ดีว่าคุณแม่เป็นอดีตดรัมเมเยอร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
และความงามของคุณแม่ความสง่างามของคุณแม่ยังอยู่ในความทรงจำ ของ สาวๆรุ่นพี่เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณปรางทิพย์
ทองเจือสุริพันธ์
ทองเจือนะคะคุณปรางทิพย์ซึ่งปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์ค่ะ มาท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านที่ติดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามดูทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนเนี่ยคงจะสนใจ ที่จะรู้ว่าความเป็นมาของนวนิยายชุดนี้เป็นยังไงเขียนยังไง สำหรับดิฉันแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นนวัตกรรมการเขียนนวนิยายแบบหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเนี่ยนะคะคงจะ
ค่ะ
เป็นขั้นเป็นตอนไปที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าทำไมสาวสวยอย่างนี้รุ่นนี้เนี่ยหันมาเขียนนวนิยายแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นนวนิยายเป็น อาชีพที่อยู่ได้สบายมาก ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณทิพยวลัยหรือคุณแพรณัฐนะคะว่า เป็น ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์
ค่ะ
แล้วมายังไงถึงมาเขียนนิยายเรียนอะไรมาเหรอคะ
คือเรียนศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์
ค่ะเอ
เอกฝรั่งเศสค่ะตอนปริญญาตรีค่ะ
กฝรั่งเศส โทอะไรคะ
โท บริหารการศึกษาที่ Michigan State University สหรัฐอเมริกา
ตอนนั้นสมัยเรียนปริญญาตรีนี่เอกฝรั่งเศสโทอะไรอะคะ
โท ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ฮะแต่พอไปทำปริญญาโทไปทำ
ค่ะ ไปทำด้านบริหารการศึกษาคือก็เพื่อมาช่วยงานคุณแม่ที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะแต่ได้ข่าวว่าเพราะว่า ตัวดิฉันเองเนี่ยชอบอ่านนวนิยาย
ค่ะ
ก็ได้อ่านวายุภักษ์มนตราซึ่งน้องแพรเขียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกว่าคนเขียนคนนี้ต้องรู้ภาษาฝรั่งเศสได้ดีมาก แล้วก็ต้องเคยเหมือนกับน่าจะเคยไปฝรั่งเศสอะไรมาเคยไปเรียนที่นั่นไหมคะ
อืม เคยไปเรียนค่ะ
ค่ะ
ก็
เคยไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส
ที่ใช่ค่ะไปเรียนที่ตูแล้วก็ที่คอนอ
ค่ะ
สองที่
ค่ะท่านผู้ชมสังเกตนะคะวิธีออกเสียงตู แล้วก็เคอร์นอฟ
<laughs>
ค่ะแล้วก็ไปเรียนปริญญาโทที่มิชิแกนสเตท
ที่มิชิแกนค่ะ
ค่ะ ทางด้านบริหารการศึกษาเสร็จแล้วก็มาทำงานที่โรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์แล้วเป็นมายังไงอะคะจุดหักเหที่มาเป็นนักเขียนได้
บริหารการศึกษา ค่ะ ก็คือมันก็เริ่มจากทำงานที่โรงเรียนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตอนนั้นเป็นครูใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้แบบว่าด้วยความที่ งานมันเครียดมากเพราะว่าเราอยู่กับเด็กเล็กก็จะแบบ มันจุกจิกนิด
เอาลูกเข้ามาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ต้องดูแลลูกเขาอย่างดี
ใช่ค่ะแล้วมันก็เลยเหมือนกับเป็นงานที่เครียดแล้วก็กดดันก็เลยพอวันหยุดเนี่ยก็อยากจะทำอะไรที่มันหลุดออกมาจากการทำงานก็เลยหานวนิยายมาอ่านคือปกติเมื่อก่อนก็เป็นคนชอบอ่านนวนิยายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าแน่นอนที่สุดเรียนทางด้านศิลปศาสตร์มา
ทางด้านภาษาใช่ค่ะทีนี้
ทางด้านอักษรศาสตร์นะคะค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้พออ่านอ่านไปเยอะๆอะค่ะมันก็เริ่มแบบเหมือนกับคนที่เรียนภาษามาเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีความสงสัยอยู่เสมอว่าเวลาที่เราเรียนวรรณคดีเราก็ต้องแบบวิเคราะห์ว่าคนเขียนเขาน่าจะคิด ยังไงเขาถึงได้เขียนแบบนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะทีนี้เราก็แบบมาสงสัยว่าเวลาที่เราเขียนเวลาที่เราอ่านนวนิยายเนี่ยคนเขียนเขาน่าจะคิดอะไรอยู่
ค่ะ
ก็เลยลองเขียนเอง
เลยลองเขียนเองสักปีอะไรนะคะ2000
ใช่ค่ะ 2550 ค่ะ
6 ปีมาแล้ว
6 ปีมาแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็ลองเขียนจากเรื่องที่คือเป็นคนที่ชอบอ่านแนวแฟนตาซีเพราะว่าเราทำงานกับเด็กด้วยเราก็จะแบบมีเรื่องแบบ
เด็กเขาจะมีจินตนาการสูงมากค่ะ
ใช่แล้วก็คือตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อแล้วก็คุณยายเนี่ยจะแบบเป็นคนเลี้ยงแล้วคุณพ่อจะชอบเล่าเรื่องพวกเทพปกรณัมทั้งหลาย
ค่ะ
กับคุณยายเงี้ยค่ะก็เลยจะชอบก็เลยว่าเอาพวก ต่างๆแบบยูนิคอร์น อะไรมังกรอะไรเงี้ยค่ะลองแบบว่าเอาลองมาเขียนออกมาเป็นนิยายแบบแฟนตาซีของเราเองสิ
อ๋อนึกออกแล้วค่ะคนทำงานกับเด็กต้องมีนิทานไม่ว่าจะเป็น
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
นิทานกรีกนิทาน
เจ้าชายเจ้าหญิงอะไรต่างๆค่ะก็ลองแบบว่าลองเอามาก็เขียนเป็นชื่อเรื่องมนต์มรกต
ต่างๆค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ประสบความสำเร็จเลยไหมคะตอนนั้น
คือในระดับหนึ่งสำหรับนักเขียนหน้าใหม่อะค่ะ
ค่ะเขียนกับทางสำนักพิมพ์สถาพรตั้งแต่ต้น
สถาพรบุ๊กส์เนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทำไมถึงเขียนนิยายแฟนตาซีเพราะว่าชอบเรื่องจินตนาการ
ชอบด้วยแล้วก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะชอบนักเขียนท่านหนึ่งคือคุณจุฑารัตน์
ค่ะ
ซึ่งท่านจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องเป็นโรแมนติกแฟนตาซี เขียนพวกมิติมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะรู้สึกว่าเออมันมีนิยายแบบเป็นนวนิยายรักแต่ว่ามีแฟนตาซีได้ด้วยหรออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะลองเขียนอะไรสักเล่มหนึ่งเราน่าจะลองเขียนในสิ่งที่แบบเราชอบแล้วก็ตอนนั้นมันยังไม่มีคืออยากเขียนแล้วอ่านเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันไม่ค่อยมีให้อ่าน
อ๋อแล้วทำไม ตอนแรกเขียนให้อ่านเขียนอ่านเองแต่ในที่สุดก็มีคนมาค้นพบเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือลองส่งต้นฉบับมาที่สถาพรบุ๊กส์เนี่ยค่ะแล้วก็พี่โป่งประดับเกียรติตุมประธานคือเป็นบรรณาธิการ ก็ตอบรับต้นฉบับแล้วก็ให้ตีพิมพ์เล่มแรก
เรียกว่าไม่ใช่เป็นเด็กเส้นนะเป็นไปด้วยฝีมือค่ะ
ไม่เคยรู้จักค่ะ
ก็รับตีพิมพ์แล้ว ก็เป็นจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2550
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขียนมาสักกี่เล่มคะกว่าจะ
ก็เป็นนิยายชุดก็เขียนมาประมาณสี่เล่มค่ะพอถึง
มาจะเป็นนิยายชุดซีรีส์เนี่ยค่ะ
พอเขียนไปเนี่ยตอนแรกเป็นโรแมนติกแฟนตาซีก่อนพี่โป่งก็บอกว่าเราน่าจะเขียนที่มันโตขึ้นก็ลองมาเป็นพิมพ์คำสำนักพิมพ์เพราะว่ามันจะเป็นนวนิยายที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็ไม่ใช่แฟนตาซีแบบนั้นแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็พอลองดูเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งที่ทางสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กส์ค่ะเขาจะมีเหมือนกับประกวดเป็นผลงานของน้องๆเด็กๆมัธยมต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบ มีกรรมการก็คือจะมีแพรในฐานะที่เป็นครู
ค่ะน้องแพรนัทค่ะ
แล้วก็จะมีค่ะแล้วก็จะมีพี่ที่นาราพี่ซ่อนกลิ่น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพี่โป่งประดับเกียรติ
ค่ะพี่คุณนาราก็คือผู้เขียนชุดผู้เขียนคุณชายธราธรเขียนธาราหิมาลัยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ซ่อนกลิ่นก็จะเขียนเรื่องดวงใจอัคนีแล้วก็เรื่องคุณชายรัชชานนท์
คุณชายรัชนนท์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็พี่โป่งก็บอกว่าไหนๆก็มีนักเขียนที่ ทุกคนทั้งสามคนเนี่ยเป็นคนละแนวเลยอย่างพาก็แฟนตาซีพี่นาราเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นโรแมนติก romance ต่างๆพี่ซ่อนนี่เขาจะเป็นแบบออกตบจูบหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็จะมีพล็อต
ใช่มีพล็อตคือเราน่าจะลองแบบทำอะไรด้วยกันแปลกๆดูดีไหมในเมื่อเรามีแบบสามแนวที่ต่างกันแล้วเดี๋ยวเราไปหาอีกคนหนึ่งมาก็คือน้องปอร่มแก้ว
นะคะมีพล็อต ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็จะเขียนแนวแบบเป็นพวก romantic comedy อะไรพวกเนี้ยค่ะ
คือแต่ละคนก็จะมี
มี character ไม่เหมือนกันเลย
ลักษณะ มี character ของตนเองไม่เหมือนกันเลย
ใช่
ลองมาผสมผสานกันเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเขียนนวนิยาย
ใช่ค่ะ ซีรีส์แรก
ซีรีส์เนี่ยซึ่งท่านผู้ชมคะดิฉันขอใช้คำว่านวัตกรรมการเขียนไม่ทราบว่าน้องแพรจะเห็นด้วยไหมคะ
ค่
เป็นนวัตกรรมสำหรับดิฉันเพราะว่าสำหรับคนเรียนวรรณคดีมานี่จะทึ่งว่า
ก็ เป็นสิ่งที่ใหม่
นักเขียน อย่างชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพจะมี5คน
ค่ะ
ชุดบ้านไร่ปลายฝันก็จะมี4 คน
สี่คน
คือนารา
ซ่อนกลิ่น
ซ่อนกลิ่น
ร่มแก้วแล้วก็แพรนัท
ร่มแก้วแล้วก็แพรนัท
ค่ะ
4คนเนี่ย
สี่คน
เขียนคนละแนวกันแต่สิ่งที่โดดเด่นมากก็คือตัวละครเอก
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นแต่งชุดบ้านไร่ปลายฝันที่มาเป็นละครช่อง
ค่ะ
3ดวงใจแห่งขุนเขาเนี่ย
เป็นสี่หัวใจแห่งขุนเขาค่ะ
ตัวละครเอกพระเอกสี่หัวใจแห่งขุนเขาตัวละครเอกของแต่ละเรื่องเนี่ย เขาจะคงที่
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็หมายความว่าอารมณ์หน้าตา คงที่
ค่ะ
ทำได้อย่างไรซึ่งเดี๋ยวเราคุยกัน
ค่ะ
ค่ะทีนี้มาคุณโป่งก็แนะนำให้มารวมตัวกันแล้วเขียน
ก็ลองดูว่าทำอะไรดีแล้วก็เลยถามแบบมีอะไรใหม่ๆไหมพี่นาราเพราะพี่นาราเขาจะเป็นคนที่แบบเขาเก่งมากแล้วก็จะ
ค่ะ
คิดพล็อตไวอะค่ะพี่นาราเขาบอกว่าเคยเห็นนักเขียนเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีแบบหลายๆคนนะแล้วก็มาเขียนด้วยกันในเรื่องที่มันต่อๆกัน ก็เราลองมาทำเป็นเหมือนคนไทยบ้างไหมเพราะว่าที่เมืองไทยยังไม่เคยมีคนทำแล้วก็พี่นาราเนี่ยมีพล็อตหนึ่งก็คือเป็นแบบฝาแฝดคือคิดเอาไว้เพราะว่าเห็นสารคดีแล้วก็มีแบบบ้านหนึ่งที่เลี้ยงลูกแฝดแบบ เป็นผู้ชายหมดเลยแล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนนึงแล้วก็จะเห็นจากสารคดีเนี่ยค่ะว่าน้องผู้หญิงเนี่ยคือจะเป็นคือเขากลายเป็นคนที่เหมือนมีอำนาจสุดในบ้านเป็นเด็กตัวเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
พี่ลาก็เลยบอกว่าเนี่ยคิดแบบเป็นพล็อตแบบขึ้นมาว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดสี่คนนะแล้วก็
ค่ะ
คนนึงจะให้ทำไร่องุ่นคนนึงเลี้ยงวัวคนนึงทำโรงแรมแล้วก็น้องสาวอีกคนนึงเนี่ยทุกคนจะหวง แล้วพี่นาราบอกว่าพี่จะเขียนน้องสาวส่วนคนอื่นใครจะไปทำอะไรก็ไปเลือกกัน
ให้เลือกเอาตามความถนัด
ใช่ค่ะ
ก็คุณดาราเป็นคนคิดภาพรวม
ใช่ค่ะ
แก่นเรื่องในภาพรวม
ใช่
แล้วก็น้องแพรเลือก
ก็ไปเลือกคือพี่ซ่อนเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยคือตอนแรกก็คิดแบบเอ๊ะจะเอาแบบเอาไปชื่ออะไรดีพี่ป่งก็บอกเออเมื่อเช้าดู เอ่อสี่สี่ยอดกุมารอะไรที่มันจะมีดินน้ำลมไฟอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่าเออเอาชื่อแบบดินน้ำลมไฟไหมเพราะมันก็ดูแบบแปลกดีพี่ละ
คือเรียกว่านักเขียนเนี่ยคิดร่วมกับ
บอกเกาะใช่ค่ะ
บรรณาธิการ ค่ะ
พี่ลาก็บอกว่าโอเคงั้นผู้หญิงก็ชื่อน้องน้ำพี่ซ่อนเขาก็บอกว่าเขาเขียนตบจูบถ้าอย่างนั้นเขาขอพระเอกชื่อไฟแล้วก็เขาก็เลือกเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวมาเพราะว่ามันดูมันน่าจะเหมาะกับอาชีพของ
ค่ะมันดูแบบเถื่อนๆ
ชื่อใช่ค่ะแล้วก็เลยเหลือก็เหลือแบบลม กับดินเนี่ยแล้วก็คนนึงทำไร่องุ่นคนนึงทำโรงแรมก็ให้แพรเลือกเอาอะไรก็ได้พี่โปก็บอกว่าเนี่ยแพรแบบพี่อยากให้แพรเขียนเป็นแฟนตาซีเหมือนเดิมพี่มีความรู้สึกว่าลมเนี่ยมันจะดูแบบเป็นแฟนตาซีผีๆได้นะเพราะฉะนั้นแพรก็เขียนลมละกันแล้วแพรอยากจะเอาอาชีพอะไรแพรก็บอกว่าแพรขอไร่องุ่นเพราะว่าแพรเรียนเอกฝรั่งเศสแพรอยากเขียนอะไรที่มันเกี่ยวกับฝรั่งเศส
เกี่ยวกับฝรั่งเศสได้
ค่ะ
มิน่าล่ะในนั้นนะภาษาฝรั่งเศสนี่เป๊ะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็สุดท้ายก็น้องปอร่มแก้วไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
ก็เลยถูกบังคับโดยปริยาย
ก็เลยโดนบังคับค่ะ
ต้องเขียนเรื่องดินค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วชุดนั้นเนี่ยใช้เวลาเขียนนานเท่าไหร่คะ
ก็จริงๆเขียนประมาณ3เดือนแต่ว่าเราก็ทำแบบต้องทำ research ทำเวิร์กช็อปอะไรด้วยกันก็ ก็ประมาณเกือบเกือบปีอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมอย่างที่พี่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
การเขียนนวนิยายชุดซีรีส์เนี่ยไม่ใช่ว่าตกลงกันในเรื่องของแก่นเรื่อง
ค่ะ
เนื้อเรื่องแล้วเนี่ยชื่อพระเอกตัวนางเอกจะเป็นยังไงคุยกันเรื่องพล็อตเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าจะต้องมีการทำงานร่วมกัน
ไม่ใช่แค่นั้น ใช่ค่ะ
สักกี่เดือนคะกว่าจะได้เขียนกันเนี่ย
คือ อุ้ยนานนะคะน่าจะ6-7 เดือนได้
เพราะฉะนั้นต้องทำ จะเรียกว่าไงค้นคว้าวิจัยเก็บข้อมูล
ค่ะก็พอใช่ค่ะต้องเก็บข้อมูลอย่างถ้าเป็นบ้านไร่ปลายฝันเนี่ยคือตอนแรกคือเราต้องคุยกันเรื่องพล็อตก่อนว่าใครจะสรุปพล็อตอะไรยังไงแล้วก็จะต้องแบบ ไปที่ ไปที่ปากช่องด้วยกันนะคะ
ที่ฉากจริงๆ
ที่ฉากจริงๆแล้วก็คิดว่าเออสมมติเอาฟาร์มโชคชัยละกันเป็น เอาเป็นเป็นไร่เป็นฟาร์มเลี้ยงวัวของไฟ แล้วก็เราก็ไปดูไร่องุ่นคือการมอนเต้ที่ที่เขาใหญ่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ไปนั่งแบบวาดแปลนกัน ว่าบ้านเนี่ย จะอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็เอาตรงนี้ละกันเนี่ยไร่องุ่นลมเป็นอย่างนี้เลยหรือว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีภาพเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ด้วยการไปด้วยกันไหมคะ
ใช่ไปด้วยกันหมดเลยแล้วก็ไปดูว่าจะเอาคนใช้ในบ้านเนี่ยจะเอากี่คนแล้วก็ที่เนื้อที่กี่ไร่คือมีทุกอย่างเลยอะค่ะอย่างเช่นแบบไร่องุ่นไทยจะกี่ไร่ของพี่ซ่อนจะกี่ไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบมีคนคนในฟาร์มเลยต้องมีกันกี่คนมีตัวละครตัวไหนที่แต่ละคนจะเอามายืมใช้ได้บ้างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงไหนบ้านลักษณะยังไงคือต้องดูให้เห็นภาพเดียวกัน
แล้วการค้นคว้าการตกลงเรื่องของพล็อต
ค่ะ
เรื่องของตัวละครเนี่ยก็ใช้เวลาระดับหนึ่งแหละแต่ว่าการค้นคว้าเก็บข้อมูลพอตกลงกันแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปเก็บ
ใช่ ค่ะ ก็แยกย้ายกันไปเก็บแล้วก็พอเก็บเราก็ต้องเอาให้คนอื่นอ่านด้วยอะหรืออย่างตัวละครเนี่ยพอคิดมาก็ต้องบอกว่าอะอย่างคุณลมเนี่ยเขา
ค่ะ
เราก็ต้องเขียนแบบเหมือนตอบคำถามตัวละคร เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรจุดอ่อนของเขาคืออะไรจุดแข็งคืออะไรเคยมีแฟนคนไหนชื่ออะไรทำไมเขาไม่ชอบอันนี้ทำไมไม่ชอบอันนั้นสนิทกับพี่น้องคนนี้ที่สุดเพราะอะไรทำไมไม่สนิทคนอะไรคือแบบทุกคนต้องรู้จักพระเอกเราแล้วเราก็ต้องรู้จักพระเอกคนอื่นเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแบบไปหาข้อมูลอะไรมาก็คือจะต้องเอาให้คนอื่นดูแล้วก็พอถึงเวลาช่วงที่แบบจะเขียนนะคะก็คือต้องมาสลับคือต้องคืออีเมลกันวันหนึ่ง10กว่าหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ โชคดีนะคะที่มีอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะใช่
ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนี้ค่าโทรศัพท์คงจะบาน
แย่เลย
ค่า คงต้องใช้เวลานานกว่านี้มากทีเดียว
ใช่ค่ะ
นี่ยังคุณนาราอยู่แคนาดาใช่ไหมคะก็ยังสกายป์คุยกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ค้นคว้าหาข้อมูลประมาณ6เดือน
ค่ะ
ในแต่ละเรื่องจะเหมือนกันไหมคะเพราะว่าเขียนนวนิยายซีรีส์ด้วยกันมามีชุดบ้านไร่ปลายฝัน
ค่ะ
แล้วก็มาเรื่องอะไรคะ
Six Sense ต่อ
ค่ะ Six Sense ที่เป็นภาพยนตร์เหมือนเป็นละครเหมือนกัน
ต่อเป็นละครเหมือนกัน
แล้วก็ต่อมาก็
ก็เป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อ๋อเนี่ยชุดที่ท่านผู้ชมคงจะรอคอย
ค่ะ
มาบ้านไร่ปลายฝันเนี่ยก็ประมาณปีอะไรคะ
น่าจะปี5 5 51หรือ52 52เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันประมาณนั้นค่ะ
ประมาณปี 2552 อย่างที่ท่านผู้ชมคงได้รับทราบนะคะว่าเกิดจาก
ค่ะ
ดำริของคุณโป่ง
ค่ะ
บก.ของสำนักพิมพ์ สถาพรหรือว่าพิมพ์คำเนี่ย
สถาบัน ค่ะ
ดำริขึ้นมาว่าน่าจะมีอะไรแปลกใหม่
ค่ะ
ที่จะดึงดูดให้คนรุ่นใหม่มาอ่านหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็แตกต่างไปจากผู้อื่นเรียกว่าเหมือนกับใช้วิธีการทางการตลาดกับการเขียนนั่นเอง
ค่ะ ใช่
แล้วก็ออกมาเป็นชุดบ้านไร่ปลายฝันประสบความสำเร็จทันทีเลยไหมคะ
มันแล้วไปฝัน ก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าตอนนั้นมันก็ใหม่ใหม่มาก
ค่ะ
แล้วก็นักอ่านก็สนใจมากค่ะ
ค่ะ
ก็มีคนแบบ คือตอนนั้นพาก็เป็นนักเขียนที่ใหม่สุดในกลุ่ม
ค่ะ
ทุกคนคนอื่นก็เขียนมาแล้วตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบโหแบบมีคนแบบว่าสนใจเยอะเยอะจริงๆ
แล้ว มันสนใจเยอะตั้งแต่ก่อนช่อง3เอามาทำเป็นละคร
ตั้งแต่ก่อนแล้วอะค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอตอนหลัง
พอมาเป็นละครก็จะมีแบบเหมือนกับแฟนคลับเป็นอีกกลุ่มที่ต่างออกไปก็คือจะเป็นกลุ่มที่ดูละคร
นุนิยายชุดนี้ แล้วมาอ่านหนังสือไหมคะกลุ่มที่ดูละครเนี่ย
ค่ะก็จะมาอ่านหนังสือ
เสริมซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
บ้านไร่ปลายฝันนี้พิมพ์ไปกี่ครั้งแล้วคะ
น่าจะ เกิน20,000 30,000เล่มได้จำไม่ได้เยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้สมัยก่อนนะคะ 5,000 เล่มนี่กว่าจะขายหมดนานมาก
เยอะพิมพ์ เกือบ20ครั้งได้แต่มันเยอะอะค่ะ <laughs> เยอะจำไม่ได้ เยอะมากจนแบบ
ค่ะ ดีใจ
ตกใจตอนนั้นตกใจมากแบบไม่เคยพิมพ์อะไรกันเยอะขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เรียกว่ามาประสบความสำเร็จมากๆก็คือในชุดนุนิยายซีรีส์ชุดบ้านไร่ปลายฝันแสดงว่าถูกกับนุนิยายซีรีส์
ค่ะ น่าจะใช่เพราะว่าคือจริงๆเพราะว่ามันทำงานสนุกกว่าทำคนเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องประสานกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ก็คือเคยเจอกันเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องในสำนักพิมพ์อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเจอกันแต่ว่า ก็สนิทกันในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่สนิทกันมากขนาดนี้อะค่ะแต่พอหลังจากที่ทำงานนี่คือตอนนี้สนิทกันมากขนาดคือตอนนี้เขียนเรื่องเดียวก็ยังต้องแบบคุยกันแลกกันอ่านหรือว่าบางทีก็แบบไปเที่ยวไปไหนตอนไหนด้วยกันมีอะไรก็คุยกันเนี่ยค่ะสนุก
แต่ว่าเวลาผ่านไป ค่ะ ประโยชน์ของการสนิทกันก็คือได้ช่วยกันทำงาน
ได้ช่วยกันทำงาน
ได้ช่วยกันตรวจสอบเช็คว่างานที่ทำไปนั้นดีหรือไม่มีคุณภาพหรือไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ไม่ได้มีทางหลุดเลยนะคะ
ก็บางมันก็มีแบบเล็กๆน้อยๆบางทีเราก็แบบลืมดูอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีคนที่แบบเช็คด้วยก็คือมีกองบกด้วยแล้วก็จะมีแบบว่าพี่ๆที่แบบเป็นนักอ่านซึ่งสนิท กับพวกเราอย่างเงี้ยค่ะก็มาช่วยอ่านให้ก่อนที่ต้นฉบับจะออก
ค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าชุดบ้านไร่ปลายฝันเขียนกัน4คนประมาณปี 2552 ถัดมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
The Sixth Sense ที่มีกี่เล่มนะคะ
ใช่ค่ะ Six Sense มี5เล่มก็คือหลังจากที่ประสบความสำเร็จบ้านไร่ปลายฝันก็คิดว่าเราจะทำอีกชุดหนึ่งพี่โป่งก็ชวนพี่เหมียวคือคุณก้าวแต้มเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมด้วย
เพิ่ม ก็จริงๆแล้วต่างคนต่างอาชีพเลยนะคะคุณนารา
พี่นารานี่ก็คือพี่นารา คือทำกิจการของที่ครอบของครอบครัวค่ะเป็นแบบมีเป็นโรงงานอะไรก็จะดูแบบพวกบัญชีพวกไฟแนนซ์อะไรต่างๆ
ค่ะแล้วก็มาคุณ
ส่วน พี่ซ่อนกลิ่นนี่เป็นวิศวกร
ซ่อนกลิ่นวิศวะค่ะ
แพรเป็นครู
แล้วก็มา ค่ะ
น้องปอนี่คือ ในอดีตนี่เคยเป็นนักข่าว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
มีหมอ
มีหมอพี่ก้าวแต้มเป็นหมอ
และแต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่าการศึกษาดีๆทั้งนั้น
โอ้ย
แต่ว่าก็
แล้วจะได้มุมมองที่มันต่างกัน
ค่ะค่ะแล้วก็มาถึงสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีข่าวลือกันว่าเกิดจาก ผู้บริหารช่อง3ติดใจบ้านไร่ปลายฝันแล้วก็มาขอให้เขียนจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆทุกชุดที่เราเขียนมานี่คือไม่เคยมีโจทย์จากช่องเลย ก็คือเขียนแล้วก็ทางช่องก็สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อมาเองทีหลังหลังจากที่เขียนนะคะเพียงแต่ว่าชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยทางช่องติดต่อมาไวมากตั้งแต่ยังเขียนไม่เสร็จ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือพอ
ไปได้ข่าวมาว่าเขียนอยู่
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเอาชุดบ้านไร่ปลายฝันไปทำละครแล้วทำให้ดังระเบิดเถิดเทิง
ก็เลยตาม ใช่ก็คงแบบบ้านไร่ฝันซื้อไปแล้วแล้วก็ Six Sense ซื้อไปแล้วแล้วก็คงจะแบบตามชุดต่อมาแล้วก็ทราบว่าเป็นแบบมีอีกชุดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็มาติดต่อ
ค่ะ เขียนเมื่อไหร่นะคะ
2 ปีที่แล้วอะค่ะก็ปี54
ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นถ้าจำอ๋อนี่ค่ะ
น้องแพรโชว์คุณชายรณพีสักนิดหนึ่งหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ
คุณชัยรณพี
ค่ะดูสิคะท่านผู้ชมคะนางเอก กับคนเขียนนี่ประพิมพ์ประพายคล้ายกันไหมคะ
คนไหน อ๋อ โง่ไม่เลย ต้องเป็น
นี่ค่ะ
ค่ะน้องมิ้นสวยมาก
ซึ่ง ณขนาดอัดรายการนะคะยังอยู่ในช่วงของคุณชายรัชชานนท์แต่ทุกคนมั่นใจค่ะว่าตอนไหนตอนนั้นพระเอกก็จะดังระเบิดนางเอกก็จะดังตามกันแล้วก็จะเป็นที่คือเตี้ยนคิดว่าความสำเร็จของคุณชายทั้ง5เนี่ยสำหรับคนเขียนและคุณน้องแพรคิดว่าเกิดจากอะไรคะ
ก็ หมายถึงละครหรือว่าตัวนิยายทั้ง
ทั้งละครทั้งหนังสือเพราะว่าจริงๆแล้วเชื่อว่าคนดูละครก็ตามไปอ่านหนังสือ
คือคิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนความแปลกใหม่แล้วก็สิ่งที่ทุกคนแบบรอคอยอะค่ะคือพอมาชุดเนี้ยเราก็คิดว่า คือหลังจากที่มาเป็นบ้านไร่ปลายฝันแล้วแล้วก็มาเป็นSix Sense แล้วอะค่ะเราก็คุยกันว่าเออชุดที่สามเราทำอะไรทีนี้ เราก็คุยกันว่าสิ่งที่มันประสบความสำเร็จคือความรักระหว่างพี่น้องเพราะฉะนั้นชุดที่สามเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้แล้วคนที่อ่านนิยายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราจะเอาพี่น้องเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าตอนนั้นเรานึกถึง F4 อะค่ะว่าเรามีแบบภาพแบบ F4 ที่แบบเป็นพวกแบบ เกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันที่ผู้หญิงจะกรีดกรีดถ้างั้นเราน่าจะมีแบบ F4 เมืองไทยบ้างนะก็เลยนึกไปถึงห้าพี่น้องผู้ชาย
แล้วก็
แล้วก็
ค่านิยมที่คนมองที่อยากจะให้เกิดในสังคมไทย
ที่คน ลืมไปแล้วใช่
ค่ะก็คือความอบอุ่นความรักระหว่างพี่น้อง
ใช่ ค่ะ
ถ้าเหนียวแน่นไปไว้แล้วเนี่ยจะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆก็ตามก็จะได้เสมอ
ใช่ค่ะ ใช
และสิ่งนี้เด่นชัดมากใน
่
ละครและนุนิยายชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ค่ะ
และเป็นที่ถูกอกถูกใจนี่ประการแรกความรักระหว่างพี่น้อง
ค่ะ
และเกิดเป็นพี่น้องที่สมบูรณ์คือ เป็น หม่อมราชวงศ์
ค่ะ
แล้วก็เป็นหม่อมราชวงศ์ที่อบอุ่นไม่ดูถูกคน
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คงคิดว่าเป็นคุณลักษณะที่คนไทยอยากได้โหยหา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนเลยโหยหาอดีตเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะมันเหมือน คือบางทีแบบมันหลายๆเรื่องที่คือช่วงนั้นจะแบบวานิดาดังมากเลยตอนที่เรากำลังทำเรื่องเนี้ยแล้วทุกคนก็จะพูดถึงคุณประจักษ์กัน
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแบบ ภาพของสุภาพบุรุษในสังคมไทยอะไรเงี้ยที่บางทีแบบเดี๋ยวนี้มัน อาจจะหายไปแบบผู้ชายอาจจะไม่ได้แบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราน่าจะ
บางทีก็ออกแนวตุ๊ดบ้างขอประทานโทษค่ะค่ะ
ไม่ได้คือแบบบางทีอาจจะแบบว่าได้รับแบบ ทางตะวันตกเข้ามาหรืออะไรเงี้ยค่ะเราน่าจะแบบว่าลองแบบกลับย้อนอดีตกลับไปซิ
ค่ะ เป็นสุภาพบุรุษจริงๆค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองดู
ค่ะ น่าสนใจมากนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าจะหยิบยกมาพูดโดยเฉพาะในตอนต่อไปนะคะอยากจะให้ท่านผู้ชมรอคอยสัปดาห์หน้าเราจะเจาะลึกเบื้องหลังการสร้างสรรค์นวนิยายซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพจากผู้เขียนคุณชายรณพีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วน่าเสียดายมากนะคะรายการรักเมืองไทยต้องขอขอบคุณนะคะคุณแพรณัฐหรือทิพยวลัยสุพรรณวณิชผู้เขียนนวนิยายเรื่องคุณชายรณพีหนึ่งใน นวนิยายชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะสำหรับวันนี้รายการรักเมืองไทยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ติดตามนะคะสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ